สวัสดีค่ะ วารุณีพาหนีเที่ยวที่ไหนคะ ตอนนี้วารุณีพาทุกคนมาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูจองนา ภูจองนายอย เป็นที่ตั้งของน้ำตกห้วยหลวง น้ำตกห้วยหลวงสูงประมาณ ห้าสิบ เมตรค่ะ ตกสูงจากหุบเขาที่มีลักษณะเป็นอ่างน้ำขนาดเล็ก มีหาดทรายสีขาวและน้ำเป็นสีมรกตงดงามมากนะคะ พื้นที่ประมาณ หกร้อยแปดสิบหก ตารางกิโลเมตรค่ะ ครอบคลุมพื้นที่ที่อำเภอบุญทริก อำเภอนาจรวย และอำเภอน้ำยืน มีอาณาเขตติดต่อกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและราชอาณาจักรกัมพูชา ที่เรียกว่าสามเหลี่ยมมรกตค่ะ เป็นพื้นที่ในเขตภูเขาพนมดงรัก สภาพป่ามีความอุดมสมบูรณ์สถานที่ที่นี่ก็น่าสนใจ ก็ที่เที่ยวก็นอกจากน้ำตก แล้วก็ยังจะมีแก่งกะเลา แก่งกะเลา เป็นแหล่งหินกลางลานลำธารห้วยหลวง แต่ที่เราอยู่เป็นน้ำตกห้วยหลวงเนาะ น้ำตกขนาดใหญ่เลยนะคะ ถ้าเป็นฤดูฝน แต่ตอนนี้ช่วงนี้มาวารุณีพามาก็จะเป็นหน้าแล้งน้ำก็จะน้อยเนาะ น้ำตกห้วยหลวงเป็นน้ำตกขนาดใหญ่เกิดจากลำธารห้วยหลวง ไหลตกจากหน้าผาที่สูงประมาณ สี่สิบห้า เมตร เบื้องล่างมีลักษณะเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่ พื้นน้ำเป็นสีเขียวมรกต และมีหาดทรายขาวสะอาด เหมาะสำหรับการลงเล่นน้ำ ด้านบนมีจุดจุดชมวิวทิวทัศน์และภาพถ่ายจากอาคาจากอาคารศูนย์บริเวณนักท่องเที่ยว น้ำตกมีทางเดินเป็นขั้นบันไดประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ขั้นนะคะ ลงมาข้างล่าง ลงมายังแอ่งน้ำนี้ บันไดประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ขั้นค่ะ ทุกคนก็ใครแวะมาก็เวลาและเดือนที่มาชมและจะเห็นน้ำตกที่สวยงามที่สุดก็จะเป็นช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ บริเวณน้ำตกหน้าทางลง จะมีร้านอาหารอยู่หลายร้าน ไว้ให้ทุกคนได้มาพักผ่อนและก็ซื้ออาหารรับประทานกันได้นะคะ มันจบตอนเหิงละทิม หันมาอีกเที่ย
จบแล้วจ้ะ เว้าเพลินๆอยู่อ่ะจบจ้ะ
น่ะเป็นหยังช่างมัน จบไปโลด ถึงแค่มีอาหารเครื่องดื่มกูก็พอใจละ
อืม